สบายดีจ้าป้าลุงบ่สู้ๆทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้เอ้ยแม่มาเฮ็ดหยังอีกแล้วนี่
หาตัดกิ่งไม้กิ่งตอกมันลงมาเฮือนเฮา
อืม ตัดต้นไม้อีกแล้ว
ไว้ข้างนอกงัวให้แบะกิน
ตัดกิ่งไม้ต้นไม้ ให้แบ้ให้งัวกินนี่แม่ว่าตัดแล้ว ไว้อยู่ข้างหัวนี่แหละ นอก นอกหัว อิหยังป่อนมาตัดเบิด แม่น้องไปไส
อยู่เฮือนแม่น้อยพู้นแหล้ว
อ๋อ ว่าอยู่เงียบแท้
มันบังอันนี้ไฟโซลาร์เซลล์ ตัดบ่ถึงพี่น้องเอ้ยเตี้ย เอาบ่ถึงตัวนั้น มา
รดต้นไม้บ่แม่ อ๋อรด
เต็มแล้วบ่น้ำนะปล่อยไปนะ
รดไปแล้วล่ะ
ข้างหลัง เครือนี่ก็ ตัดถิ่มนะพี่น้องเอ้ย มันหัวแห้งเลยเครือนี่ เกิดนะตัดมันถิ่มนะ ปลูกต้นไม้อันนี้ นี่
นี่แม่เรา
มันเบ่งมาตัดตึ๊ด
ขุดมา ปลูกไว้อยู่นี่
มันต้นมันใส่
มันสิติดติแม่
ติดเป็นยังสิบติด ต้นนี้มันละปลูกง่ายเถอะลูก
มันต้นอีหยัง
ลิ้นมังกรบอกเขาเอิ้น โอ้ยตัดบ่ได้ดอกอันนี้ ต้องขึ้นไปตัดพูนแล้วเทิงพูนก็ก็สายไฟนี่ บ่ได้ลุงบ่ได้ แม่เฮ็ดบ่ได้ แม่สิไปตัดเอากล้วย
อืม อืม
ไปเข้าไปตัดได้อยู่บนหกแค่นั้น ฮะ
บ่ฮู้
มันสิเข้าได้อยู่บ่ลุงเอ้ย
ตัดอ้อยทิ่ม ดงอ้อย
โอ้ยอันนี้ก็โอ้ย ท่านถิ่นแต่น้อยๆแล้วก็แล้วเลยเด้เนาะ
แม่หยัง อืม หญ้าก็เต็ม อืม
มานี่มานี่
อู้ยันงู เป็นตาคันควายแท้ เออ เอา อืม อืม เขาไปถ่ายไกลบ่ได้
ไปทับพ่อแม่
แล้วเขาไปตัดกล้วย เขาไปตัดต้นกล้วย บ่ตาย
ไปลุง ลุง
อืม
ลุง
อืม กล้วย อืม มีสุกอยู่บ่น่ะแม่เห็นเหลืองๆสุกหมากหนึ่ง
เด้
อืม เหนื่อย ได้นี่เราไปบ่
อืม ไป
อืม เอาขึ้นเฮือนบัดนี้
เพื่อน
ไปบ่ม บ่ โอ้ท้องฟ้ายามแลง
มาลูกมา ออกไปแม่ เออหิวมันบอกมานี่นะ
อืม
ลูก
อืม
พัดลมนะเปิดไว้เฮ็ดหยังลูก
อืม
เก็บผลผลิตพี่น้องทั้งหมักม่วง ทั้งหมักกล้วยหมักมี่
อ่า
เก็บสิ่งให้แม่ก่อนนะลูกมันตก ดังจังสิได้กินไปจังเด้ งานลูก
อืม
ผลผลิตแม่ปลูกไว้นั่น ทำสิกิน
อืม
ลูกหลานค่ะ
ตอนปลูกแรกๆคือหมากใหญ่แท้
ฮะ
ว่าตอนปลูกแรกๆคือหมากใหญ่แท้
หอมเลยพี่น้องเอ้ย หอมหุยห่วยอยู่
อืม
หอมขานี่ดีๆก่อน โอ้ยเทิงผู้ เอาได้บ่เด้
อืม เก็บผลผลิต
โอ้ยหมาคนนี้สุกเด้อลูกเอ้ย ผลผลิตเฮานี่
สุกแล้ว
สุกแล้ว
บ่ต้องมาบ่มบ่ หรือยังได้บ่มอยู่
นะ
อุ้ยยุงก็ได้ มันสิตกไปฝั่งพุ่นบ่
สุกแล้ว
คงบ่ตกดอก
มาพี่
อืม
ลุงลุง ลุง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 
มายัง อืม
ตายคักคักตายคักคัก
อืม
หอมห่วยห่วยหอมห่วยห่วย
ถิ่มมันลงเลยอีแม่บ่อยากให้มันเละ
เออเออ เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไรลุง
ถิ่มลง บ่เละปานนั้นดอก มามี่
เงินผ้ามา โอ้ตายตายตายกู มันสุกแล้วทั้งเทิงนะกะ
แต่เอาบ่ได้ อีแม่บอกย้านความสูง
ให้ไฟขึ้นให้วะ ไฟเด้ขึ้นให้ข่อยเด้บัดนี้
อุ๊
ไปหาเตอร์ก่อน
อ้าว
หาเตอร์ขึ้นให้ก่อน
สิขึ้นบ่ คงบ่ย้านหยังดอกมั้ง
สุกเบิดแล้ว
อืม เมื่อย
โอ้มีเทิงผู้หน่วยใหญ่เท่ากัน
อีแม่เมื่อยแฮง แม่บอกหน่วยใหญ่ว่ะ เก็บผลผลิต
ถ่ายรูปด้วย
อืม
หนึ่งสองสาม
อืม
ไป
อืม
ลุงเอ้ยอ้าเสือแม่นี่นะลุงเอ้ย
อืม บ่ต้องบ่มบ่แม่ อืม
สิกินอีหยัง หอมมาเลยอ้าต้องหอมแหง หมักม่วงก็พ่อหมักม่วงกู กูเต็มอยู่หมักม่วงกะ อยู่ในแก๊สมาอีก
อืม อืม
มันจะกิน
อืมผลผลิต
ข้านปลูกก็บ่ได้กินเนาะพี่น้อง
อืม
ย่างได้นี่
ยาง
สุกแล้วพากินได้เลยนี่ หอมแหง
บ่เละดอกเนาะ
ฮะ
บ่เละดอก
ว่าให้อันน่ะ ว่าให้ลุงเบิ้ลมาตัดเอาไปกินบ่
อืม แล้วสิมาตัดแนวใด
ฮะ ว่าให้ลุงเบิ้ลมาตัดไปกินหรือวะ อันนี้เอาไว้เฮากิน นี่เลย มีแมงเจาะเลยเห็นบ่เหลืองๆ
อืม มันเจาะได้แนวใดอะ
กล้วยกระซุกกล้วยกระแก่
อืม
โอ้ยผลผลิตคอยนี่พี่น้องเอ้ย
อืม ทั้งหมักม่วง ทั้งหมักมี่ หมักกล้วย
ปลูกก็ได้กินผล ยังไม่ได้กินอย่างอีกหน่อไม้ก็มี
สิบ
หน่อไม้ก็มีอ้อยก็มี
อืม
กล้วยก็มี
อืม
มากินได้ค่ะมะม่วงก็มี
อืม
ยังอีกลูก
หน่อไม้
ยังอีก เว้าเลยได้หน่อไม้ อ้อยก็เว้าเลย ยังอีกมัน ไม่ปลูกยังอีกอ่ะ ใบมะขี้หูดก็ได้กินแหละ ว่าจึงไข่ก็ปลูกแหละข่าก็มีแหละ อืม ปลูกเบิดละ
ใบบัวบก
ต้นมะขามก็มีต้นมะยมก็มี
อืม
มะพร้าวกำลังใหญ่
อันนี้ที่จ้ะ
ฮะอะไร บอน
อืม
แกงกินใส่หมูใส่นั่นออมใส่หมูใส่หยัง
ตอนนั้นอีแม่เฮ็ดครั้งแรก
เอาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยเด้เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดนี่อ้อมเพื่อนกันปลูกมงดอกไม้
มีผักบุ้งพร้อม
บ๊ายบาย